วันนี้เรามาสำรวจเส้นทางนะครับ ตรงเส้นทางของสี่แยก ผังห้าสองครับ นั่นไงครับ สี่แยกผังห้าสองนะครับ ตรงนี้ที่เรามาสำรวจเส้นทางก็คือว่าในเรื่องของถนนที่มันชำรุดทรุดโทรมครับ มันชำรุดทรุดโทรมมันเสียหายนะครับ มันเป็นหลุมเป็นบ่อครับ วันนี้เรามาสำรวจเส้นทางเพื่อที่จะ ส่งให้กับทางด้านของ ที่ ที่ที่ที่นี่ครับ ที่แขวงทางหลวงชนบทสตูลเขาได้ทำการซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขในในลำดับต่อไปนะครับ เนี่ยเรามาสำรวจเส้นทางก่อนนะครับ นี่ท่านจะเห็นว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับ ในส่วนนี้ ตรงนี้คือสายผังห้าสองไปผังห้าหนึ่งจากผังห้าหนึ่งมาผังห้าสองนะครับระยะทางตรงนี้อยู่ที่ประมาณสองกิโลน่าจะได้นะครับสองกิโลเมตรครับ นะครับ ก็มี เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เนี่ยอันนี้แหละครับ <laughs> หลีกซ้ายลงขวานะครับคุณผู้ชม หลีกหลุมซ้ายลงหลุมขวาครับนี่ครับ ก็ว่ากันไปนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ รับชมรับทราบกันนะครับวันนี้เรามาบันทึกเทปก็คือวันที่ อ่าวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงนะครับก็มาบันทึกเทปในรอบเช้าและเดี๋ยวก็จะ นำรูปภาพแล้วก็ทำหนังสือส่งไปที่แขวงทางหลวงชนบทสตูลนะครับเพื่อให้เขาได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมถนนเส้นนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตรงนี้ก็ด้วยความยากลำบากนิดนึงนะครับก็ถือว่านิดนึงนะครับ <laughs> เรื่องของถนนเป็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเวลาขับรถอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคอยระมัดระวังนะครับบางทีเราลงหลุมครับลงหลุมตกหลุมเนี่ยนะครับหลุมบ่อเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับบางทีขับ มาแบบ แบบแบบตกหลุมนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้หรือจะเป็นรถที่เป็นสี่ล้อขึ้นไปนะครับบางทีอาจจะเกิดความเสียหายแต่กับยานพาหนะของ ผู้ที่สัญจรทางนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นค่อนข้างที่จะเป็นหลุมเป็นบ่อมากอยู่นะครับตรงนี้ครับ ก่อนหน้านี้ก็เหมือนมีรอยปะปะมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ถนนเส้นนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมผ่านทางนี้มาประมาณสักหนึ่งปีนะครับก็ก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้นะครับยังไม่ได้ปรับปรุงซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะครับยังไงเดี๋ยวผมก็จะเอารูปจากทั้งหมดที่เราบันทึกในครั้งนี้นะครับนำไป ประสานไปทางแขวงทางหลวงชนบทสตูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เข้ามาดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมถนนเส้นนี้ต่อไปครับข้างหน้านี่คือหมดบทแค่นี้นะครับข้างหน้านี่เป็นสี่แยกผังห้าหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้คือสี่แยกผังห้าหนึ่งนะครับก็คือหมดแล้วครับ